คุณผู้ชมครับ คณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ที่มาจากส่วนหนึ่งของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศก็คืออำนาจอธิปไตย ตามหลักการ แบ่งแยกอำนาจที่แบ่งเป็น อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหลักการได้มาและความสำคัญของคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างไร เราไปฟังจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกวลินต่อปัญญาชาญสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพร้อมกับผมเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันเนาะค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะการปกครองของเราเนี่ยก็จะมีการแบ่งอำนาจนะคะเป็นสามฝ่ายที่สำคัญก็คือฝ่ายนิติบัญญัตินะคะฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายตุลาการเนาะคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีความสำคัญในการใช้อำนาจบริหารนะคะราชการแผ่นดินเนาะทีนี้ถ้าพูดถึงที่มานะคะคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ามีที่มาจากประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งของประชาชนนะคะก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าคณะรัฐมนตรีนะคะหรือว่าในส่วนของตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจากบุคคลนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งนะคะซึ่งสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มาคัดเลือกนะคะรัฐมนตรีอีกไม่เกินสามสิบห้าท่านด้วยกันนะคะดังนั้นนะคะโดยสรุปแล้วก็คือมีที่มานะคะจากพี่น้องประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็มีความสำคัญนะคะในการใช้อำนาจบริหารนั่นเองค่ะ
แล้วเพื่อให้เกิดเสถียรภาพความเป็นธรรม แล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดินมากขึ้น ประเด็นสำคัญที่พึงมีในรัฐธรรมนูญในอนาคตคืออะไรครับ
ค่ะสำหรับประเด็นสำคัญนะคะในส่วนของคณะรัฐมนตรีเนาะหากต่อไปจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะในที่นี้ขอหยิบมาทั้งหมดด้วยกันสี่ประเด็นนะคะที่จะมาขออนุญาตแลกเปลี่ยนกันนะคะประเด็นแรกก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเริ่มนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยดำรงตำแหน่งไม่เกินแปดปีนะคะแต่ไม่ได้กำหนดการเริ่มนับไว้ ในส่วนนี้ก็ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่สองนะคะ ก็จะชวนคุยนะคะ ในส่วนของประเด็นของจริยธรรมของรัฐมนตรีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้นะคะ ท่านที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะสามารถที่จะพ้นจากตำแหน่งนะคะ หากประพฤติไม่ชอบนะคะ มีความผิดจริยธรรมต่างๆเนาะ ซึ่งการประพฤติไม่ชอบหรือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเป็นนามธรรมนะคะ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยการพ้นจากตำแหน่งเนี่ยก็จะถูกตัดสินโดยกลุ่มคนแค่บางกลุ่มนะคะ ดังนั้นในส่วนเนี่ยก็เห็นว่าหากมีการกำหนดขอบเขตนะคะว่าผิดอย่างไรนะคะ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะค่ะในประเด็นที่สามที่จะแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการออกเสียงประชามตินะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการกำหนดให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะแสวงหาเสียงประชามติจากประชาชนเมื่อเห็นสมควรนะคะ ซึ่งคำว่าเห็นสมควรเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเป็นอำนาจหรือดุลพินิจของคณะรัฐมนตรีนะคะ ดังนั้นหากมีการกำหนดนะคะว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยควรที่จะแสวงหาประชามติจากประชาชนนะคะ ก็จะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยถูกเติมเต็มได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่สี่นะคะ ก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับงบผูกพันนะคะ ตอนนี้หากมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามานะคะ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องผูกพันหรือดำเนินการโครงการตามรัฐบาลชุดเก่า เว้นแต่โครงการนั้นนะคะ มีงบประมาณผูกพันไว้แล้ว แต่ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยก็จะเป็นการริดรอนนะคะอำนาจการใช้งบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ซึ่งโครงการเดิมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของนโยบายนะคะ หรือว่าที่รัฐบาลชุดใหม่เห็นว่าจำเป็นในขณะนั้นได้นะคะ ส่วนตัวก็เลยเห็นว่าหากมีการแสวงหาเสียงประชามติจากประชาชนนะคะ ว่าเรื่องไหนที่ควรผูกพัน เรื่องไหนที่ไม่ควรผูกพันนะคะ หรือมีการกำหนดกรอบนะคะ ว่าเงื่อนไขความผูกพันเนี่ยต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชัดเจนเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับประชาชนอีกด้วยนะคะ
ครับ และทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่สำคัญอีกหนึ่งองค์ประกอบที่พึงมีในรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีที่ทางสถาบันพระปกเกล้าได้จัดทำการศึกษาและพบประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาเพื่อปรับปรุงรัฐธรรมนูญของไทยให้เกิดความสอดคล้องกับสภาพการของประเทศมากขึ้น ซึ่งท่านผู้ชมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเอกสารวิชาการฉบับเต็มที่เว็บไซต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอของท่านเพื่อดาวน์โหลดเอกสารได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ